ครับก็สวัสดีกันยามเย็นทุกคนครับวันนี้เย็นวันที่ สิบแปด มีนาคมเวลาประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับพาทุกท่านมาที่สวนกล้วยนะครับ ก็กะว่าจะปลูกกล้วยนะครับ ดูไปดูมานี่คือหน่อที่ขุดไว้ตั้งนานแล้วนะครับ มันเริ่มเหี่ยวแห้งแล้ว นะครับ หน่อกล้วยแห้งแล้วนะครับ แล้วมาดูหน่อนี้ครับ หน่อนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าข้างบนที่เราตัดไว้นะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ มันตายแล้วนะครับก็คือมันเหี่ยวมันพร้อมที่จะย่อยสลายแล้วนะครับตอนแรกก็คิดว่าจะปลูกแบบธรรมดาก็คือตั้งขึ้นแบบนี้ครับ นะครับ แต่พอมาพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่า หน่อกล้วยตรงนี้มันพยายามที่จะสวนทางขึ้นมากับกับกับไอ้ต้นที่เราตัดออกไปวันนี้ก็เลยคิดว่าเนี่ยครับเวลาปลูกก็จะมาปลูกแบบกลับหัวกันเลยนะครับนี่ครับ ฝังลงไปเลยแบบนี้ครับ นะครับ ฝังลงไปแล้วแล้วไอ้ส่วนที่มันย่อยสลายตรงนั้นก็จะกลายไปเป็นปุ๋ยให้กับไอ้ หน่อที่เราได้ที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นมานะครับก็จะเห็นนับด้านข้างนี่ครับ กำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ด้วยนะครับ นะครับขุดหลุมพร้อมเรียบร้อยทีนี้ก็จะเหลือแค่ เพียงแค่การกลบดินฝังลงไป นะครับแล้วเราก็จะมาดูกันว่าการปลูกกล้วยแบบกลับหัวเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับเมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับการปลูกแบบ ธรรมดาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ กลับหัวแล้วก็ลองปลูกดูแล้วนะครับปรากฏว่า อ่าอย่างเช่น ต้นนั้นนะครับ สองต้นนั้นเลยเป็นการปลูกแบบกลับหัวนะครับ แล้วทีนี้ ต้นนี้นะครับก็จะเป็นการปลูกแบบทั่วไปผ่านมาปีสองปีมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะปลูกกลับหัวหรือไม่กลับหัวมันก็จะมีผลในตอนแรกช่วงแรกก็คือเวลามันขึ้นหน่อแรกขึ้นมาปุ๊บมันจะเตี้ยกว่านิดนึงแต่หลังจากนั้นรุ่นที่สองรุ่นที่สามเห็นไหมครับ มันก็จะเหมือนกันครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับการให้น้ำให้ปุ๋ยให้ความอุดมสมบูรณ์กับมันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะปลูกมันก็ปลูกได้หลายแบบหลายอย่างก็ลองไปเลือกกันดูว่าท่านจะชอบแบบไหนอย่างไรแต่สำหรับผมแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับถ้าเกิดว่าปกติทั่วๆไปก็ ก็ปลูกแบบธรรมดานั่นแหละครับก็คือการขุดหน่อขึ้นมาแบบนี้ครับ แบบนี้แล้วก็ฝังลงไปแบบนั้น ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลองใหม่ๆก็แบบนี้ครับนะครับต้องเอาทิ้งไว้มันนานสักระยะหนึ่งแล้วก็ฝังลงไปให้มันย้อนสอนขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะ ก็ได้ลองดูแล้วนะครับก็ก็เลยพยายามที่จะเล่าสู่กันฟังว่ามันเป็นยังไงแบบไหนเผื่อหลายๆท่านที่ยังไม่เคยลองว่ามันเอ๊ะมันเป็นยังไงมันดีหรือต่างกันตรงไหนอย่างไรแต่สำหรับความคิดผมโดยส่วนตัวนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะครับขึ้นอยู่กับว่า เราจะชอบแบบไหนแค่นั้นเองนะครับคนเราก็พยายามที่จะหาอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้เราได้ลองดูกันก็แค่นั้น ก็เย็นนี้ก็พาทุกท่านได้มาดูนะครับว่าทำไมผมต้องปลูกกลับหัวสาเหตุก็คือไอ้ลำต้นที่เราตัดมามันเน่าแล้วก็เลยสลับไปเพื่อที่จะให้ลำต้นเป็นปุ๋ยแค่นั้นเองครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แล้วแต่นะครับจะคอมเมนต์หรือจะแนะนำอะไรก็เพิ่มเติมเข้ามาได้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สวัสดียามเย็นทุกคนแล้วกันนะครับผม สวัสดี ครับผม สวัสดีครับอ่านะครับก่อนที่จะลาจากไป ที่ค้ำๆนี่เป็นกล้วยหอมทองนะครับลำต้นเขาน่าจะอ่อนแอก็เลยต้องใช้ไม้ค้ำยันครับมันกำลังที่จะออกลูกออกปลี นะครับก็เลยต้องค้ำกันไว้นิดนึง สวัสดียามเย็นกันทุกๆคนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ